ขณะนี้เป็นการรีวิวที่ใช้ บี เอ็ม เปิดประทุนนะคะพี่น้องช่องอาแม่เอง <laughs> บี เอ็ม เป็นการรีวิวที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ
啊，服展进行的。啊，今天的时间表，我们
พี่น้อง เป็นยังไง
啊有很多啊表演和活动啊啊等待大家收看的，所以呢，在我们
อันนี้มาแบบใหม่นะคะวันนี้พี่น้องจ๋า
啊纪念碑周边的看台还有座位，请请大家在
บี เอ็ม เปิดประทุนครับ
在看台座位，为了大家的安全。
รีวิวด้วยรถยนต์หรูหรานะครับ เป็นยังไงแจ่มไหมล่ะ
えー今日は。
ทททค่ะ สวยมากเลยค่ะ บ๊ายบาย ก็มาลุ้นดูว่า ใครจะได้อันดับหนึ่งของปีนี้นะคะ ฉลองครบ หกสิบ ปี ยิ่งใหญ่อลังการนะคะ ครบรอบ หกสิบ ปีงานช้างจังหวัดสุรินทร์นะคะ ตั้งแต่จัดมานี่ มีก่อนนะแม่เกิดตั้งสิบกว่าปี รอบกว่านู่นน่ะ เฉลย เฉลยอายุไปในคลิปนี้ละ หมู่บ้านช้างบ้านหนองบัว อบจ.สุรินทร์ค่ะ ปีนี้อาจจะมีขบวนรถแห่น้อยลงนะคะ เพราะว่า อาจจะเป็นที่ว่า เราไป เน้นจัดตรงจุดอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ สวยไหมคะ พี่น้องช่องอาแมะมาเที่ยวสุรินทร์ได้เลย ตอนนี้งานยังไม่หมดนะคะ ความสามัคคีอ่ะความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์เสรนยืงบางปะโอน ขั้นนี้เป็นของอะไร ขอแม่ดูก่อน ประคำสบายนะคะ ของอบจนะคะ อบจเขาก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้ว วันนี้เดินไปเดินมาจะเจอคนรู้จักอีกไหม รู้จักทั้งอำเภอ อลังการค่ะ สวยมากค่ะผ้าไหม งามล้ำเลิศในปัตตภีนะคะ ออกกล้องได้ไหมคะ YouTube ทั่วโลกนะคะ สวัสดีค่ะเชิญชวนได้ค่ะ
เชิญมาเที่ยวงานช้างจังหวัดสุรินทร์
อ่าโอเคปีนี้ยิ่งใหญ่ยังไงคะ
หกสิบปีงานช้างค่ะ มีการแสดงอ่ากลางวันและมีภาคกลางคืนแล้วก็มีการเลี้ยงช้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
ค่ะ อ่าฮะ ใช่แล้วใครไม่มาเสียดายแย่เลย ปีนี้ไม่น่าติดโควิดเลย ไม่งั้นนักท่องเที่ยวล้นจังหวัดสุรินทร์
มีการประกวดด้วยค่ะ มีการโชว์
โชว์โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามช่องอาแมะสระกราวด้วยนะคะ โอเค
Okay.
อาแมะเนี่ยอาแมะคนเดิม คนเก่าอาแมะโมเฮยบางโอนอาแมะสระกราวอาแมะเพิ่งทำไม่นานเอง แต่ เอฟ ซี แน่นหนาเหลือเกิน สวยมากค่ะ ฝีมือยอมรับคารวะด้วยสองจอก โอ้โบแมนเด้ออาแม่มาในเฮฮาแหละ ไม่ว่าจะรีวิวอะไรต้องมีความเฮฮาตลอด สวยมากค่ะพี่น้องจ๋า โอ้โห โดดเด่น คือปีนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่มีการประกวด จะมีแต่การจัดแสดงโชว์นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เห็นไหมคะ คือต้องใช้เวลากี่วันล่ะคะ ต้องใช้ <laughs> พลังงานคนขนาดไหนคะ แรงงานทุกคนต้องช่วยกันเห็นไหมคะ สลักดอกไม้ค่ะ ตกแต่งทุกอย่าง ให้มีความลงตัวสวยงาม ใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แม้แต่ผ้าไหม แม้แต่ผ้าไหมนะคะ ก็ยังเอามาพันให้เป็นรูปช้างนะคะ ยอมข้าน้อยขอคารวะ ขอคารวะหนึ่งจอก อะไรเนี่ย น้ำลำไยใช่ไหมหนึ่งจอกเนี่ย ใช่ อาจจะเผลอพูดภาษาพื้นบ้านเลยนะคะ ภาษาท้องถิ่นขแมบ้านนะแม่ จริงๆก็ จริงๆ เอฟ ซี ขแมแม่ก็เยอะ สดับภาษาขแมยืง เนื้อบองปโอนเพราะแสรขแมยืง สวยมากค่ะ อ่าแนะนำค่ะ
ですね、をされて、
แนะนำอันนี้ทั่วโลกเลยค่ะ
そして、
ค่ะ
え
เชิญชวนมาเที่ยวค่ะ
ー、開会式
อ่าเชิญชวนหน่อยนะคะ คุณพี่คนสวยค่ะ
が
สวัสดีค่
行われます。
สวัสดีค่
ะ
そして、
ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับ
えー、
พี่น้อง
เข้าสู่บรรยากาศของเมืองสุรินทร์นะคะ
しちじからまた
อ่าค่ะ
ในช่วงของเทศกาล
この
ค่ะค่ะ
งานช้างของเรานะคะ
スリンのいろいろな学校の
ค่ะ
วันนี้อยู่ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยา
子どもたちによる、
ค่ะ
えー、伝統
สุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เรา
ค่ะ
舞踊ですとか、
มีการ
えー、演劇、
พิธีเปิดการ
えー、そして踊りなど
ต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างค่ะ วันนี้มีรถอาหารช้างนะ
が
ใช่ค่ะ
คะที่ จัดประดับ
披露されます。
ใช่อาแม่
そして
ตกแต่งอย่างสวยงาม
ได้ถ่ายทำละ
だいたいくじぐらいまで、えー、
นะคะให้ทุกท่านได้ชม และเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
そういった催し
บนเวทีจะมีการแสดงศิลป
ค่ะ
が行
วัฒนธรรม
ค่ะ
われる予定になっています。
มากมาย ส่วนวันพรุ่งนี้นะคะก็
ค่ะ
どうぞお楽しみくだ
จะมีงานเลี้ยงอาหาร
ค่ะ
さい。
ช้างที่บริเวณตรงนี้ช้างประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบ เชือก
ค่ะ
จะเคลื่อนเข้ามาสู่บริเวณตรงนี้ค่ะ
ใช่ ค่ะ พี่น้องช่องอาแมะอ่าทั่วโลกนะคะ
ก็ขอเชิญชวน อาแมะ
มาเที่ยวอาแมะสรอกราวมาเที่ยวสุรินทร์นะคะ
อาแมะมาเที่ยวสุรินทร์ได้เลยค่ะ
โมขอบคุณนะคะ
From Bangkok, but uh, Surin province.
โอเค
Uh, so I would like to inform you that please take precaution, and we will announce, you know, like uh, many times today in order to remind you, because how uh, elephant is living in the village and man and animal can live together peacefully, but there are some rules and regulations that's very important. So please uh, keep in your mind and take it seriously. Then uh, both uh, elephant and, and us will live uh, happily together, because elephant is very important animal. Not only it's not a pet, elephant is a family member, but there are something about elephant that we need to take precaution. Some elephant can be very friendly, and some elephant, they just uh, a little bit self-centered. So you have to be very careful, and then you have to make sure that uh, when you approach the elephant, uh, there should be the mahu.
ราชันค่ะ ซึ่งขบวนนี้นะคะเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะคะ ภายใต้ขบวนจะมีการประดับประดาตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ประกอบไปด้วยโคชสารสามเชือกด้วยกัน เพราะถือเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์มายาวนานนะคะ ขบวนรถที่รังสรรค์ขึ้นจากความร่วมมือของนักเรียนและครูชาวอำเภอศรีขอรภูมิ ได้นำเสนออัตลักษณ์ที่โดดเด่นธัญญาหาร ผลไม้อย่างอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงความบริบูรณ์พูนผลของบ้านเมืองนะคะ โดยพืชพันธุ์ที่คัดสรรมาล้วนมีคุณค่าทางอาหาร แล้วก็เป็นสรรพคุณทางยาสำหรับช้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะขามป้อม ดินโป่ง ฟักทอง แตงโม มะพร้าว แครอท สับปะรด อื่นๆอีกมากมายค่ะ ร่วมจัดขบวนโดยโรงเรียนศรีขอรภูมิพิสัยนั่นเองค่ะ
อย่าเพิ่งออกนะคะ
ครับนั่นก็คือในส่วนของ
อย่าเพิ่งออก ลง YouTube อย่าเพิ่งออก
แนวความคิดออกแบบการจัดขบวนอาหารช้างนะครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอเก็บภาพลง YouTube
ขบวนที่หนึ่งนะครับในรัชกาลที่เก้านะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ในส่วนของขบวนที่สองครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับสยามมายราโคชสารเมืองสุรินทร์
โอเคสวย ๆค่ะ ขออนุญาตไปตัดต่อ สวยค่ะยิ้มหน่อยทุกคน ช่องอาแม่ออกทั่วโลกนะ YouTube
เทิดไทยองค์ราชันน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเป็นขบวนเทิดพระเกียรติ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าได้ค่ะ จะได้เห็นตัวเองไปด้วย <laughs> กล้วยสวย ๆ ค่ะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ คือบริเวณของโต๊ะจีนช้างพรุ่งนี้นะคะ
The former teacher at Sirindhorn School.
ดิฉันนางสาวอุบลธรรมดานะคะ ครูจากโรงเรียนปราสาทวิทยาคารอำเภอปราสาทค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคภาษาจีนค่ะ
えー、今年も日本語のアナウンスをさせていただきます松尾和彦です。こちらのシリントン学校の日本語教師をしております。どうぞよろしく。一つ目は、えー、ラーマきゅう世の山車、そしてふたつめは今の王様ラーマじゅっ世の山車、そして、えー、みっつめはタイ、えー、スリンの特産品である、えー、スリンのシルクですね、パーマイの、えー、山車、そしてよっつめがこのスリンの特産、これも特産品なんですけど、銀細工、そしていつつめはあジャスミンライスの山車となっています。
ขอบคุณค่ะ แล้วก็สื่อสารให้นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะได้ทราบที่มาแล้วก็ความสำคัญของขบวนรถอาหารช้างทั้งห้าขบวนที่เราจะแสดงอยู่ในขณะนี้นะคะ ในส่วนของขบวนที่สามนะคะเป็นขบวนผ้าไหมสุรินทร์นะคะที่แสดงออกถึง
พรุ่งนี้เช้าวันที่ยี่สิบนะคะก็จะมี
ความ งดงามนะคะงานแสดงช้างสุรินทร์ประจำปี
ช้างร้อยหกสิบเชือกนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะเป็นครั้งที่
จะเยอะแยะมากมายนะคะ
หกสิบ นะคะถือว่าเป็นวาระเดียวกันกับการเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย